สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ในช่วงของไพ่เล่าเรื่องนะคะ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูกันว่าในส่วนของ อี พี นี้นะนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากสื่อสารนะคะ นะ จะมีเรื่องราวอะไร จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ใน อี พี นี้ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Ace of Wands นะคะ หนึ่งไม้เท้า พลังงานต่อมานะคะ สี่ไม้เท้า เยี่ยมมากนะคะ แฮปปี้อ่ะนะคะ Ace of Pentacles นะคะ ห้าถ้วย หนึ่งดาบ คุณยอดเยี่ยมมาก คุณฝ่าฟันอุปสรรค คุณฝ่าฟันความอ่อนแอ ความอ่อนไหว ความรู้สึกผิดหวัง คุณผ่านมาได้หมดแล้วนะคะ ณ ตอนนี้คุณอยู่ในจุดของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ มันเป็นพลังงานที่แบบคุณชัดเจนอะ คุณชัดเจนดีมาก คุณอาจจะแบบพอแล้วกับอะไรต่างๆ คุณยุติความสัมพันธ์ คุณยุติในหลายๆเรื่องราว แล้วคุณก็เริ่มต้นใหม่ด้วยตัวของคุณเองนะคะ โดยที่ไม่คาดหวังอะไรจากใครเลย แต่สำหรับ อี พี นี้เป็นพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นเรื่องราวของความรู้สึกของใครบางคนที่ส่งมาให้คุณได้รับรู้ คนคนนี้เป็นคนที่จบในความสัมพันธ์กับคุณไปแล้ว ตัดจบกันแล้วนะคะ อืม ไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยทำให้คุณดิ่งมาก ผิดหวังมากนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้มากๆ เป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสุดๆ หรือเป็นคนที่หมกมุ่นในการสร้างฐานะมากๆ หมกมุ่นในการทำงานมากๆนะคะ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่จะต้องเจรจาเจอคนเยอะหรือพูดอยู่ทั้งวันเลย <laughs> นะคะ เจอคนเยอะนะคะ ซึ่งคนคนนี้ก็เป็นคนที่คุณเคยรักเขา มีใจให้ มีความสุขร่วมกันต่างๆนะคะ อืม มันเป็นจุดที่อ้อเห็นว่าในที่ผ่านมาผู้คนอาจจะเจอเรื่องราวหนักๆ แต่ก็ support กันดีมาก คอยให้กำลังใจ คอยเป็นแรงผลักดัน คอยสนับสนุนกันและกัน แต่มันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นที่ทำให้ทุกอย่างมันจบอะค่ะ นะคะ ทั้งที่ผู้คุณกำลังไปได้สวยเลย กำลังเข้าสู่โหมดกันแบบ กำลังจะสารภาพบอกรัก กำลังจะขอคบเป็นแฟน คือทุกอย่างมันเป็นลักษณะของการวางไว้แล้วอะค่ะ เข้าสู่โหมดการจะเป็นครอบครัวการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่ถูกกำหนดอะด้วยคุณสองคนนะคะ อืม มันเป็นความหวานชื่นมากๆ มันเป็นความทรงจำที่งดงามที่พวกคุณเคยมีร่วมกันในด้านที่ดี แต่แล้วอะค่ะ นะคะ ความแตกหักก็เกิดขึ้น นะคะ มันเกิดอะไรนะคะ ในเรื่องราวตรงนี้ มันมีคนเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นี้ เป็นครอบครัว มาขัดขวาง ในขณะที่พวกคุณกำลังวางแผนที่จะสร้างความมั่นคงร่วมกัน มีความรู้สึกใจตรงกันแล้วอะ อยู่ๆก็พลัดพรากจากกัน คนละทิศคนละทางเลย กระเด็นกันเลยนะ ก็มีคนกีดกันขัดขวางนะคะ โอ้โห แล้วพวกคุณก็ไม่ได้เจอหน้ากัน ไม่ได้คุยกันเลยนะ มันเป็นการจบแบบค้างค้างคาคานะคะ ในส่วนของคุณไม่ค้างคาอะไรแล้วแหละนะคะ คุณเริ่มต้นใหม่ได้ดีแล้ว คุณอยู่กับตัวเองได้ดีแล้ว คุณอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในหน้าที่การงานอะไรต่างๆ แต่ในขณะเดียวกันนะ ภายใต้ความเด็ดขาดของคุณนะ คนที่คุณจบไปแล้วอะค่ะ เขารู้สึกค้างคาในความรู้สึกมาก เขารู้สึกอึดอัด เขามีเรื่องอยากจะระบายกับคุณ เขามีเรื่องที่เขาอยากจะพูดกับคุณนะคะ มันเป็นสิ่งที่เขาอยากขอโทษ อืม เขารู้สึกว่าเขาตัดสินใจผิดพลาด เขา เขาคาดหวังนะ เขาคาดหวังว่าในสิ่งที่เขาเลือก เหมือนเขาไปเลือกเงินนะคะ เลือกการเงิน เลือกการงาน เลือกความร่ำรวย เลือกโอกาสชีวิตของเขานะคะ ณ ตอนนั้นอาจจะมีสองสิ่งระหว่างคุณกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่เขาเลือกเอาการเงิน แต่เป็นไงคะ สิ่งที่เขาคาดหวังว่าเขาจะมีความสุข แต่กลายเป็นว่าเขาทุกข์มากนะคะ เขารู้สึกอ้างว้าง โดดเดี่ยว เป็นความรู้สึกที่อยากจะคุยกับคุณ อยากหาหนทางในการปรับความเข้าใจ อยากหันหน้ามาปรึกษาหารือกันว่าเราจะมีทางออกด้วยกันได้ดีกว่านี้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนคนนี้คิดถึงคุณมากนะคะ ไม่เคยลืมคุณไปไหนเลย ไม่เคยลืมคุณไปจากหัวใจเลยนะคะ เขาเป็นอย่างไรในตอนนี้นะคะ ผู้ชายหรือผู้หญิงคนคนนี้ เขาชื่นมื่นในเรื่องของการพบปะเจอผู้คนนะ เพราะตอนนี้ดวงการเงินเขาดีมากเลย ร่ำรวย การงานคือดีอะค่ะนะ ทำงานเยอะแต่เหงา เขารู้สึกสับสน เขารู้สึกว่าเขาไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง เขาเหมือนคนที่พยายามที่จะไขว่คว้า โอเค ในเรื่องการงานเขาไขว่คว้าได้นะคะ อืม เขาทำได้หมดการเรียน การงาน คนนี้เป็นคนเรียนเก่งด้วยนะคะ นะ ประสบความสำเร็จมากนะคะ ณ ตอนนี้ชีวิตของเขาแบบมันเป็นไปตามแบบแผนที่เขาขีดเขียนเอาไว้ น่าจะทำหลายๆอย่างพร้อมกัน ทั้งงานเกี่ยวข้องกับการให้คำแนะนำปรึกษาเชิงธุรกิจนะคะ แล้วก็ โอ้โหงานประจำด้วย เยอะแยะไปหมดเลยคนคนนี้นะคะ อืม แต่เขาไม่ประสบความสำเร็จในด้านของความรักนะคะ เขารู้สึกว่าเขาผิดหวังกับในด้านของความรัก และเขาก็ไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ เรามาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเนี่ย คนคนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ อืม เขาบอกว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณน่ะ แล้วไม่มีใครมาแทนที่คุณได้ด้วย ยิ่งห่างกันไปอ่ะ เขาก็ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองและคิดทบทวนทุกอย่างมาเป็นอย่างดีอ่ะ จนเขารู้สึกได้เลยว่าเขาลืมคุณไม่ได้ <laughs> คุณมีอิทธิพลกับความรู้สึกเขามากเหลือเกินนะคะ ภายนอกเขาจะนิ่งนะ แต่จริงๆข้างในเขาสั่นไหวมากเลย สั่นคลอนมากนะคะ เออ <laughs> ว่าเขาแบบจะบอกยังไงดีนะคะ เขาไปขอพรด้วยกับพญานาคนะคะ ขอให้คุณให้โอกาส ขอให้สมหวังกับคุณนะคะ ขอให้ได้ลงเอยกันได้ไหมอย่างเงี้ย เขาไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เขาตั้งใจมากเลยนะ เหมือนเขาตั้งใจทำมาหากินเก็บเงินนะคะ ฟื้นฟูชีวิตตัวเองขึ้นมา แล้วมันเป็นความหวังอะ ประมาณว่าเขาได้เงินแล้วอะเขาจะรีบกลับมาหาคุณ แต่การกลับมาคือหันมาอีกที ไม่มีคุณแล้วอะค่ะ นะคะ มันเป็นความว่างเปล่าอะนะคะ อืม มันเขาเจ็บปวดมากนะคะ ตอนนี้นะคะ เขาเจ็บปวดมาก เขาลืมคุณไม่ได้นะคะ การใช้ชีวิตไม่มีความสุขอะค่ะ ทุกคนนะคะ เรามาดูกันเนี่ย เกี่ยวข้องกับเขาระหว่างคุณด้วย เขามองคุณเป็นยังไงบ้างคะในเวลานี้ อืมเขารับรู้ถึงความผิดหวัง ความเจ็บปวด เขารับรู้ในสิ่งที่คุณเป็น ในสิ่งที่คุณเจอ ในความทุกข์ ความทรมาน เหมือนคุณโดนกลั่นแกล้งนะคะ โดนทำร้าย โดนกลั่นแกล้งเหมือนมีคนลุมทำร้ายคุณนะคะ แล้วคุณสาหัสมากนะคะ โดยที่มีความรักครั้งนี้เป็นจุดตั้งต้นของความพัง แล้วเขาก็รับรู้ด้วยว่าคุณติดขัดมีปัญหาในเรื่องการเงินใช่ไหมนะคะ กำลังลำบากมากเลยอะค่ะนะคะ แล้วคุณก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนิ่งเงียบมาก ค่อนข้างจะระมัดระวังตัว เขาเหมือนเห็นนะคะ เห็นว่าคุณเจออะไรบ้าง เพิ่งมาเห็นเนาะ <laughs> เขาควรจะเห็นมาตั้งนานแล้วไหมคะอ่ะแล้วในอดีตที่ผ่านมาฮะเป็นยังไงอะความคิดที่มีต่อคุณ อืม คุณสดใสอะ ในอดีตที่ผ่านมาที่พวกคุณใช้ชีวิตด้วยกัน ได้รู้จักกัน ได้สนทนา ได้เจอหน้ากัน คุณเป็นพลังงานของความมั่นใจในตัวเอง คุณสดใส คุณน่ารักนะคะ อืม แอบใจร้อนหน่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ณตอนนี้เขารู้สึกได้เลยว่าคุณเปลี่ยนไป อาจจะด้วยแววตาคุณดูไม่ค่อยมีความสุขนะคะ ดูมีความกังวลนะคะ ดูมีความกังวล แล้วก็ระวังตัวอยู่ตลอดเวลา เหมือนภาพมันเปลี่ยนไปหมดเลยอะค่ะ นะคะ อ่า เขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ เขาเสียใจนะ อืม เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณจังเลย อยากจบเรื่องราวหนักๆเพื่อคุณน่ะ แล้วอยากจับมือคุณน่ะ เริ่มต้นใหม่ เขารู้สึกเสียใจในการกระทำของเขา เขารู้สึกเสียใจในการตัดสินใจของเขาด้วยในอดีตที่ผ่านมา เขาอยากให้คุณให้อภัยเขาได้ไหม ให้จบทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่แบบเขามีส่วนในการทำร้ายคุณน่ะนะคะ เออ เขาบอกว่าเขาต้องการคุณ เขาอยากเป็นครอบครัว อยากแต่งงาน อยากใช้ชีวิตแล้วก็ไม่อยากให้ใครมาเกี่ยวข้อง มามีส่วนร่วมในความสัมพันธ์อะไรของ ของพวกคุณเลยนะคะ อืม เนาะ เขาเป็นห่วงคุณไหม อ่ะ เรามาดูกันนะคะ คนคนนี้เป็นห่วงคุณไหมนะคะ คนคนนี้เป็นห่วงคุณหรือเปล่านะคะ คุณอายุน้อยกว่าเขาหรือเปล่าคะ อืม เขารักคุณมากนะ ถามว่าเป็นห่วงไหม รักมากกว่า <laughs> อยากรู้อะ อยากรู้ว่าคุณอยู่ยังไง อยากรู้ว่าคุณใช้ชีวิตยังไง แต่เขาก็เห็นคุณทางออนไลน์ในเรื่องของความเคลื่อนไหวในการงาน ถามว่าเป็นห่วงไหม เป็นห่วงนะ เป็นห่วง อยากพาไปกินข้าว อยากพาไปเที่ยว อยากเป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัย อยากปกป้องคุณนะคะ อยากทำให้คุณรู้สึกดีนะ เป็นห่วงมากนะคะ อืม อืม แต่ดูคุณไม่แคร์เขาแล้วเนาะ <laughs> พลังงานของคุณมันจบแล้วอะค่ะ ไม่เอาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูจากเมื่อกี้เป็นเรื่องของเขาแล้วใช่ไหม เรามาดูเรื่องของเราบ้างนะคะ เรื่องของคุณนะคะ คุณรู้สึกยังไงต่อคนนี้คะ คุณนิ่งมากเลยอะ <laughs> โอ้ my god นะ มันเป็นพลังงานแบบ คุณเจ็บปวดกับคนคนนี้ แล้วคุณไม่เชื่อใจเขาอีกแล้วอะ ลึกๆคุณโกรธเขาด้วยอะค่ะ คุณโกรธเขาที่เขาทิ้งคุณไป คุณโกรธเขาที่เขาไม่เลือกคุณณตอนนั้น คุณโกรธเขาที่เขามีส่วนทำให้คุณเกิดความยุ่งยากในชีวิตอะค่ะ ตอนนี้คุณเป็นพลังงานของความดุดันและเด็ดขาดมากอะค่ะ แม้ว่าภายในของคุณจะรู้สึกเสียใจ แต่คุณสามารถแบบ กดความรู้สึกนั้นไว้ได้ แล้วก็ไม่เอาแล้วอะค่ะ ปัดตกแล้วนะคะ คุณเลือกที่จะรักษาเกียรติยศศักดิ์ศรีของตัวเอง หรือเลือกอะไรที่มันเหมาะสมกับบารมีวาสนาของคุณนะคะ คุณอาจจะคิดว่าความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นไปไม่ได้ ต่อให้รักกันก็เป็นไปไม่ได้ มันไม่มีทางที่จะลงเอยในการเป็นคู่ครองกันได้ ณ ตอนนี้คุณมีเป้าหมายของคุณอย่างชัดเจนนะคะ เป้าหมาย นะคะ เป้าหมายอะไร เป้าหมายในเรื่องของ คุณอาจจะเป็นคนที่รักในศักดิ์ศรีตัวเองมากๆนะคะ ชีวิตที่ผ่านมา ความรักที่ผ่านมาดูถูกคุณเยอะนะ ดูหมิ่นดูแคลนคุณ ด้อยค่าคุณ กลั่นแกล้งคุณ สารพัดสิ่ง แล้วคุณรู้สึกว่าในเมื่อคุณอยู่ณจุดนั้นน่ะ มีแต่คนไม่ให้เกียรติคุณน่ะ คุณก็เลยจะเลือกจุดที่ทำให้คุณสูงกว่านี้ค่ะ อยู่ได้สูงกว่านี้ ไปได้ไกลกว่านี้นะคะ เพื่อปกป้องตัวเอง ไม่ให้ใครมาทำร้ายคุณ ไม่ให้ใครมาล้ำเส้นคุณนะคะ อืม คุณเลือกที่จะไปข้างหน้า นะคะ แล้วคุณปฏิเสธแล้วนะคะ ในส่วนของคุณนะ ไม่เอา ไม่ไหว <laughs> นะคะ อืม ในส่วนของคุณนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับคนคนนั้นคะ เมื่อกี้ก็ถามไปแล้วเนาะ จะถามไปอีกแล้วกันเนาะ <laughs> เขาเคยเป็นความรักของคุณนะ เขาเคยเป็นความสดใสของคุณ แต่ตอนเนี้ย คุณปิดกั้นทุกอย่างจากเขาหมดแล้วอะค่ะ คุณไม่อยากคุย คุณอยากให้เขาหยุดคิดถึงคุณ ไม่อยากมีอะไรเกี่ยวข้องกัน อยากให้ตัดจบต่างคนต่างอยู่ แม้กระทั่งความรู้สึกก็ห้ามเกี่ยวข้องกัน คุณรู้สึกไปแบบนั้นนะคะ อืม แม้ว่าคุณจะเคยมีความผูกพันกับคนคนนี้ในอดีต บางครั้งคุณเหงาแล้วคุณนึกถึงเขาด้วยนะ เวลาที่คุณไปในที่ต่างๆนะคะ แต่สำหรับคุณ คุณคิดว่ามันจบแล้วมันเป็นไปไม่ได้ คุณมีเป้าหมายอะค่ะในชีวิตนะคะ คุณอาจจะต้องไปแต่งงานกับคนที่เหมาะสมกับคุณในเรื่องของ อ่า ยศถาบรรดาศักดิ์ หน้าตาทางสังคม หรือว่าคนที่เขารักคุณน่ะนะคะ คุณจะไม่เลือกคนที่คุณรักนะคะ แต่คุณจะเลือกคนที่เขารักคุณน่ะ เพราะคุณไม่อยากเจ็บอีกแล้วอะค่ะ นะคะ อืม ในพลังงานในตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ อืม สิ่งต่างๆ สิ่งที่ไพ่อยากสื่อสาร ให้คุณได้รู้ ให้คุณได้เข้าใจนะคะ อืม คุณคิดอะไรอยู่คะตอนนี้ สำหรับคุณคิดอะไรอยู่ อืม ในพลังงานของคุณ คุณกำลังนึกถึงความรักครั้งใหม่ คุณกำลังรอคอยในการมาของความรักครั้งใหม่ คุณกำลังเฝ้ารอกับสิ่งสิ่งนั้น แต่เรื่องราวเก่าๆ คุณอยากให้มันจบค่ะ แม้กระทั่งคนที่ทำร้ายคุณ คุณก็อยากให้มันจบนะคะ ไม่ต้องมีอะไรเกี่ยวข้อง คุณขออยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้ว แต่เรื่องราวนี้มันคาราคาซังยืดเยื้อมากเนาะ ทั้งที่ตัวคุณก็ เบื่อหน่าย <laughs> นะคะ เออ แล้วคนคนนี้จะยุติอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อคุณได้หรือไม่นะ ทำเพื่อคุณได้ไหมสักครั้งหนึ่งนะคะ โอ้ ทำไม่ได้หรอก เขาเป็นคนหนีปัญหา <laughs> เขาเป็นคนหนีปัญหาค่ะ เขาเป็นคนขี้กลัว ภายนอกเขาจะแบบว่าแสดงออกแบบเหมือนดูเป็นผู้นำอย่างเงี้ยค่ะ เออ ลีลาเยอะคนนี้ <laughs> นะ แบบ โพสโพสเอาดูดีอะ เวลาโพสโพสโอ้ดูดีจังเลยอย่างเงี้ย ดูเป็นผู้นำ ดูมีสาระ ดูน่าเชื่อถือ แต่เวลาเจอเหตุการณ์จริงๆอะ ไม่สู้ปัญหาเลย หลบ หลบอย่างเดียว หนีปัญหามากเลยค่ะ นะคะ เขาไม่ได้พยายามอะไรเพื่อคุณหรอก นะคะ ถ้าเขาอยากจะพยายาม เขาคงปกป้องคุณมานานแล้ว เขาคงไม่ปล่อยให้คุณอยู่ในสภาพแบบนี้ อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ นะคะ มันชัดเจนมากเลยกับการแสดงออกในเวลา ในเวลาที่คับขัน น่ะนะคะ คนคนนี้ถึงไม่กล้าสู้หน้าคุณไงคะ อยากคุยกับคุณใจจะขาด อยากทักหา อยากโทรหา อยากชวนไปกินข้าว แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้จะมองหน้าคุณยังไง ก็หลบหนีปัญหาเอาไว้เยอะไงคะ ซุกซ่อนปัญหาไว้เยอะ ปล่อยให้คุณรับหน้าอยู่คนเดียวใช่ไหม นะคะ อืม เขาจะหยุดรักคุณได้ไหม เขาจะหยุดคิดถึงคุณได้ไหม คนคนนี้นะคะ ในเรื่องของการหยุดนะคะ เขาหยุดยากละ หยุดยากแต่ก็ต้องหยุด <laughs> หยุดยากแต่ก็ต้องหยุดในวันที่ คุณมีแฟนใหม่ อืม ในวันที่คุณมีแฟนใหม่ ในวันที่คุณพบรักครั้งใหม่ ในวันที่ ทุกอย่างมันถูกดำเนินการมาจนถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะคะ อืม คุณจะต้องเจอเนื้อคู่นะคะ คนที่ใช่ คุณอาจจะต้องแต่งงานนะคะ ซึ่ง ฟ้าแลบมากนะคะ แล้วในวันข้างหน้าเขาจะจะได้เจอคนของเขาไหมคะ เขาจะได้เจอแฟนใหม่ไหม เขาจะได้เจอคนของเขาไหมคะ คนที่เขาจะลงเอยได้ เขาเป็นคนเรื่องมากเนาะคนเนี้ย ไม่ลงเอยกับใครแต่ก็คุยไปเรื่อยค่ะ <laughs> เป็นลักษณะความสัมพันธ์ของการเริ่มต้นแบบผิวเผินน่ะ แต่ แต่ไม่ลงเอยนะ ก็คุยไปเรื่อยนะคะ เป็นคนเรื่องมาก อันนั้นก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอานะคะ อืม เป็นคนแบบ เช็คเรตติ้งไปเรื่อยๆนะคะ อืม กว่าเขาจะลงเอยได้ก็อีกนานนะ แต่ว่าบางทีเขาก็เจอคนน่ารัก แต่เขาก็ชอบปฏิเสธว่าคิดว่าไม่ใช่นะคะ จริงๆเขาต้องปรับตัวค่ะ ถ้าเขาปรับตัวได้นะคะ เขาก็จะสมหวังในความรักนะ มันไม่จำเป็นกับคุณหรอก กับใครก็ได้ที่ เขาแบบ ยอมรับในตัวตนของคนคนนั้นบ้างอ่ะมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบบางทีเขาดูคนที่ภาพลักษณ์ภายนอกนะเขาตัดสินคนที่ภายนอกนะเขาไม่ได้ดูที่เนื้อแท้จิตใจอะไรเช่นนั้นนะคะ อ่า สิ่งที่เขาสะท้อนมาถึงคุณนะ ต่างๆอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณน่ะในคุมในมุมมองความคิดของเขาอะ อืม เขารู้สึกว่าเขาเสียดายคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมมากทำงานก็เก่งมั่นคงมีฐานะนะคะ อืมเป็นคนเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดด้วยอยากเอาชนะนะเขาอยากเอาชนะคุณนะคุณเป็นคนสู้ชีวิตมากคุณเป็นคนที่ฝ่าฟันจนคุณมีความสำเร็จมีบ้านมีชื่อเสียง มีความเพียบพร้อมเนี่ยตามมาด้วยบ้านชื่อเสียงนะคะ มีเงินมีความมั่นคงคุณฝ่าฟันจากคนที่ไม่มีอ่ะจนรวยได้จนมีได้นะคะ เขารู้สึกถูกใจกับคุณมากเลยนะคะรู้สึกชอบรู้สึกถูกชะตารู้สึกว่าคุณคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาอยากเป็นแบบคุณอยากมีเหมือนคุณเขาก็เลยเร่งเร่งในการทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็คือเป็นคนที่มากระตุ้นเขาทางอ้อมเหมือนกันนะคะต้อง ในสิ่งสิ่งนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ วาสนาเขาไม่ถึงคุณเนาะ เราก็ดูกันง่ายๆวาสนาเขาไม่ถึงคุณนะคะ ปล่อยเขาไปจ้ะนะคุณคงคุณอยากปล่อยเต็มที่แล้วแหละแต่ว่า มันคงเกี่ยวข้องวิบากกรรมนะยังมีอะไรที่ค้างคากันแต่ยังไงก็หลุดพ้นนะคะเดี๋ยวคุณจะเจอความรักครั้งใหม่ที่ดีมากนะคะมันสมกับการรอคอยของคุณแล้วก็ เป็นงานแต่งงานที่อบอุ่นหรือเป็นการถูกรักถูกดูแลเป็นอย่างดี สิ่งที่คุณเผชิญมานะคะไม่ว่าจะจากคนรักเก่าหรือใครก็แล้วแต่ที่หักหลังคุณนะคะไม่จริงใจกับคุณช่วยเหลือคุณแบบไม่เต็มที่เนี่ยพลังงานพวกนี้นะคะ ท้ายที่สุดพวกเขามองแต่ผลประโยชน์อะค่ะอยากได้เงินนะคะอยากให้ช่วยเหรออยากให้เต็มที่เหรอจ่ายเงินมาสิเดี๋ยวจะช่วยเต็มที่ให้ผลประโยชน์อะไรบางสิ่งสิอะไรอย่างเงี้ยคิดไปเช่นนั้นนะคะ โลภมากก็เลยจะไม่ได้อะไรสักอย่างเพราะคุณเลือกที่จะฝ่าฟัน ด้วยตัวของคุณเองนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน ชีวิตของคุณมันผ่านอะไรมาเยอะมากนะคะมันถึงเวลาแล้วนะ ให้มันจบเวรกรรมทั้งหลายสิ่งไม่ดีทั้งหลายแล้วคุณจะเข้าสู่โหมดแห่งความสุขนะคะและเป็นความผาสุกยั่งยืนระยะยาวมากนะแบบเหมือนคนเหมือนคนมีวาสนาบารมีอะนะคะจะมีความสุขไปจนแก่เฒ่าเลย จบจากปัญหานี้ได้นะ เนาะคุณก็จะมาพร้อมกับทรัพย์สินการเงินความมั่งคั่งนะคะ มาพร้อมกับความสุขนะคะหรือความ ราบรื่นในการทำธุรกิจเกิดความรุ่งเรืองนะคะมันมีแต่การเปลี่ยนแปลงที่ดีในมุมของคุณเพราะฉะนั้น มันเป็นไปไม่ได้กับคนเก่าสำหรับคุณนะคะ ความรักที่มันค้างคาเนาะคนคนนี้รู้สึกอึดอัดนะคะ อยากคุยคุยใจใจขาดแต่ไม่กล้าสู้หน้าคุณนะคะ นี่คือเรื่องราวของไพ่เล่าเรื่องใน อี พี นี้นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะในการติดตามนะคะ ก่อนจากกันไปขออนุญาตฝากนะคะสีผึ้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีผึ้ง Passion Love นะคะ เสริมเสน่ห์เสริมสร้างความมั่นใจนะคะ ดึงดูดเนื้อคู่เจรจาความรักความสัมพันธ์นะคะนะใครใครใครหลายคนได้ไปแล้วเนื้อหอมมากนะคะ เออแบบว่ามีคนมารุมจีบเยอะมีตัวเลือกเยอะเลยนะคะ แต่ที่ฐานให้ดีนะ อยากได้แบบไหนตั้งสเปคดีๆนะก่อนทานะคะ ไม่งั้นมันก็จะมาเยอะมากนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ตัวต่อมาจะเป็นสีผึ้งเมตตามหานิยม ตัวนี้สำหรับการค้าขายการทำงานเรียกเงินเรียกทอง ผู้คนเมตตาอุปถัมภ์นะคะ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้ใกล้หมดแล้วนะจ๊ะ เหลืออยู่ประมาณไม่ถึง ยี่สิบ ตลับเลยนะคะ ใครสนใจทักได้ ตัวต่อมานะคะ จะเป็นสมเด็จพระนางพญานะคะ ผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยนะคะ ช่วยคุณแคล้วคลาดปลอดภัย ขจัดภัยอันตรายอะไรต่างๆนะคะ หนุนนำดวงชะตาให้รุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมสีผึ้งนี้ให้ด้วยนะ ตัวนี้เหลืออยู่ สิบ ตลับ ตัวนี้ก็จะหมดแล้วนะคะ แต่ยังอยากแถมให้ไปรับความโชคดีนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้านะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเบี้ยแก้นะคะ เป็นเครื่องรางในการช่วยป้องกันคุณไสยมนต์ดำอาถรรพ์ต่างๆนะคะ อ่า สิ่งไม่ดีนะคะ สะท้อนสิ่งไม่ดีให้กลับไปหาคนที่คิดร้ายกับคุณนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็แถมสีผึ้งให้เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะหมดแล้วเหมือนกันนะคะ ของใกล้หมดแล้วอาจจะไม่ได้ทำต่อนะ ไม่ได้ทำต่อนะคะ เพราะฉะนั้นใครมีโอกาสเก็บได้เก็บนะจ๊ะนะคะ ขอบคุณนะนะคะ ขอบคุณมากในการติดตามสนับสนุนให้กำลังใจนะคะ ทุกคนนะคะ เรามาเจอกันใหม่นะนะคะ ก็อ่าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ